สวัสดีค่ะ เอ๋แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้เอจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดหรือว่าไก่อบนะคะ ด้วยผงทอดกระเทียมพริกไทยของโลโบค่ะ ซึ่งมีวิธีทำด้านหลังนะคะ เขาบอกว่าใช้เนื้อครึ่งกิโลต่อผง1ซองนะคะ เพราะฉะนั้นเอจะลองทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง แล้วเรามาดูกันว่าไก่ทอดของเราจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ วันนี้ใช้ไก่3ชิ้นด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราล้างไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกก็จะเอามาใส่ในกะละมังนะคะ เพื่อที่จะเอามาหมักกับผงตามวิธีทำด้านหลังที่เขาบอกเราไว้เลยนะคะ ก็คือไก่ครึ่งกิโลกรัมต่อผงโลโบ้1ซองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงโลโบ้ลงไปเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าพรมน้ำนิดหน่อย ซึ่งไก่เนี่ยเราเพิ่งล้างมาเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังไม่ได้สะเด็ดน้ำ ก็ถือว่านี่คือการพรมน้ำนิดหน่อยของเราไปแล้วนะคะ แต่ว่าเอจะเพิ่มน้ำขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าไก่แล้วก็ผงปรุงรสของโลโบที่เป็นผงทอดกระเทียมตัวนี้นะคะ แล้วหมักทิ้งไว้ 30 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาคลุกไก่กับผงหมักค่ะ เราก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เอกจะใช้ผงโลโบตัวนี้สำหรับการหมักไก่ค่ะ เอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง ก็คืออยากจะทำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะว่าถ้าเราทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยเนี่ย ไก่ทอดของเราจะออกมาหน้าตาดีแล้วก็รสชาติดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะหมักแล้วก็พยายามให้ตัวผงเนี่ยนะคะ คือเข้ากันกับตัวชิ้นเนื้อไก่ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆเพื่อให้มันซึมเข้าไปดียิ่งขึ้นนะคะ เอกจะใช้ส้อมจิ้มลงไปในเนื้อไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่เพื่อที่จะให้แบบว่าตัวผงหมักเนี่ยนะคะ ซึมเข้าไปในตัวเนื้อไก่ด้วยค่ะ ก็จิ้ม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 ไปนะทุกคน ใครไม่มีแรงจิ้มก็คิดถึงหน้าคนที่เรากำลังโกรธไว้ค่ะ จิ้ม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 เข้าไปค่ะทุกคน เดี๋ยวพอเราจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอา พักทิ้งไว้นะคะ ถ้าอากาศร้อนๆแบบบ้านเราประเทศไทย เอ๋แนะนำให้เพื่อนๆพักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศอากาศไม่ร้อน ก็ทิ้งไว้ข้างนอกตู้เย็นก็ได้ค่ะ แต่เซฟที่สุดทิ้งไว้ในตู้เย็น 30 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาปิ้งไก่ ไม่ใช่สิ ทอดไก่ แต่ว่าเอ๋จะใช้ตัวทอดของ Air Fryer นะคะ ในการช่วยในการทอดครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไก่ที่เราหมักทิ้งไว้นะคะ ใส่ลงไปในถาดทอดของ Air Fryer นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าเครื่อง Air Fryer ค่ะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมีเครื่องแบบไหนนะคะ อันนี้ของเอ็ดเป็น Cuisinart นะคะ เอ็ดตั้งความร้อนที่ 350 องศาฟาเรนไฮต์เวลา 20 นาทีค่ะ หลังจากครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็กลับด้านเขานะคะ เราจะเห็นว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะคือเหลืองสวยแล้ว แต่ว่าขอพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ไฟเท่าเดิมค่ะ 350 องศาอีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้ ไก่ทอดของเราเสร็จแล้วค่ะ เพื่อความสวยงามเอจะโรยกระเทียมเจียวลงไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้เสิร์ฟให้คุณผู้ชายด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมีขนมปังปิ้งแล้วก็ผลไม้นิดหน่อยค่ะ โดยรวมแล้วรสชาติสำหรับเอจะคิดว่าเขาจะออกเค็มนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะตัดน้ำตาลด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะทุกคน